นี่ถ้าหม่ามากับป๊าป๊าไม่ช่วยกินน้องคุณคิดว่าไอติมทั้งเก้าก้อนเนี่ยน้องคุณกินหมดไหมครับ กินหมดไหม กินหมด <laughs> นี่ช็อกโกแลตเอาไหมครับ หืมจุ่มเลย
จุ่มเลยจุ่มเลย
ตักขึ้นมาเลยครับอืมสวัสดีครับ วันนี้น้องคุณมากินไอติมที่สเวนเซ่นนะครับ
ทำไมต้องยาเต้นด้วย
ตอนนี้ ระหว่างรอไอไอติมนะครับ อ่า พี่ๆเขาเอา
ตัวสีเขียวเลยเหรอ
สีมาให้น้องคุณระบาย
เดี๋ยวป้าระบายตัวนี้นู่นระบายตัวนั้นป้าจะระบายให้สวยเลยกระต่าย
เพื่อ ฆ่าเวลานะครับ ว้าว น้องคุณระบายสีเขียวสวยจังเลย แข่งกันแข่งกัน น้องคุณกับป๊าป๊าใครระบายสวยกว่ากันครับ
ว้านี่ของผม
อืมไงระบายแมวบ้างสิ สีแดงบ้างไหม
โอ
ยังไม่เสร็จ
้ ใกล้เสร็จยังของน้องคุณ
อืมใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ ไหนเอาเอาตัวอื่นอีก
อยู่ตรงนี้
นั่นอะไรอะครับ ปลาเหรอครับ
ว่าก็
ตอนนี้ไอติมน้องคุณมาแล้วนะครับ ว้าว
จุ่มช็อกโกแลตได้ไหม
อร่อยไหมครับ
ก็อร่อยแต่ไม่อยาก
นี่ไอติมมาแล้วน้องคุณเงียบเลยนะครับ นั่งเงียบเลยตั้งใจกินเลย นี่ส่วนใหญ่ น้องคุณจะชอบกินไอติมรสช็อกโกแลตนะครับ นี่ที่เห็นนี่ก็คือจะมีรสช็อกโกแลตมากกว่ารสอื่นเลยนะครับ อร่อยไหมครับน้องคุณ
มันใช้ยังไงเนี่ย
ไอตอนนี้น้องคุณกิน ไอติมชาเขียวอยู่นะครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมนะครับ
ระบายได้ยัง
มาลองชิมผลไม้บ้างดีกว่า
ได้ไหม
น้องคุณกินผลไม้จุ่มอันนี้ไหม
เรียกอร่อย
อร่อยจังเลย เดี๋ยวมาม่ากินบราวนี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ อืม อร่อยจังเลย อร่อยไหมครับ
อร่อยนะ
มะนาวกับช็อกโกแลตอะไรอร่อยกว่ากันนะครับ
มันดังมาหมดอ่ะ
อ๋อมะนาวอร่อยกว่านะ อืม วิปปิ้งเอาไหม อร่อยนะ ที่น้องคุณเคยชอบไง
ไม่เอา
ว้าว <laughs> นี่ถ้าหม่ามากับป๊าป๊าไม่ช่วยกินน้องคุณคิดว่าไอติมทั้งเก้าก้อนเนี่ยน้องคุณกินหมดไหมครับ กินหมดไหม กินหมด <laughs> กินเยอะนะเราอะ มากินกล้วยดีกว่า
ก็ก็ชอบกินนี่นะ
ก็ชอบกินนี่เนาะ นี่ช็อกโกแลตเอาไหมครับ หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ครับ
จะกินอ่ะ
อืมมือเดียวน้อย
อันไหน
นี่ เกลียว
เอาเอาไปไม่รู้
อ่ะ จุ่มเลย
จุ่มเลยจุ่ม
ตักขึ้นมาเลยครับอืม
อร่อยไหม
เยี่ยมไหมครับ ตอนนี้ไอติมทั้งเก้าลูกแล้วก็ ช็อกโกแลตฟองดูก็หมดแล้วนะครับ <laughs> น้องคุณกินคนเดียวเลย อิ่มไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ น้องคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย